เพิ่นอยากนอนนำหลายเทื่อหลายที่
โดย
ทางเจ้าละบ่ยอม
อืม
โดย
โอ้จักเทื่อเอ้ยขออนุญาตถามแม่ยิ่งคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อ
สาม ก็มื้อก็สามเทื่อคืนสามเทื่อ
อืม
พาพี่น้องสามเทื่อพู
กลาง
โดย
กลางคืนบ่หรือว่ากลางเว็น
โดยก็ กลางวันก็เฮ็ดมันมันค่ำนี้ก็กางมุ้งนอน
พา
อืม
ทุพี่น้องโพดโพเนาะเว้าได้ก็ได้อ่าสัมพอน้องเพิ่นจังอดทนบ่ได้เนาะตั้งแต่เกิดมา
โดยโดยอา แม่น
มี
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะกะสาวบัวก็อยู่บ้านของสาวบัวเองเนาะก็เป็นอ่าบ้านโคกโคกใหญ่เนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สาวบัวก็มาหาทางน้องแอนนาเพิ่นที่เป็นแม่ฮ้าง ยังบ่เคยมีลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะอายุเพียงสิบเจ็ดปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสาวบัวก็เคยเห็นนะในคลิปอาของน้องพามีเนาะสาวบัวก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวของน้องเพิ่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดกะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับอ่าทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กะสาวบัวมาฮอดเฮือนซานเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
ของเฮาป้าโธ่
เดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่น
เครื่องของเฮากับสาวบัว โดยอาสบายดีล่ะ
อ่ะ สบายดีน้องละโดย
อืมเจ้าชื่อ
น้องแอนนา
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 โดย
เอาบอกดังลูกน้องแอนนาอายุเท่าไรลูก
อายุสิบเจ็ด
อื
สิบเจ็ดปี
ม แต่เลิกลากับผัวนี่โดนละบ่
โดย
อยู่นำกันเด้สละ
อืม
ได้สามเดือน
สามเดือน
อืมแต่จะได้สะอันในสามเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
บัดนี้ทั้งพ่อแม่เจ้าได้สะ
เพิ่นนอนนา
อืมอันนี้เฮือนเฮือนไผก็
นอนนา
เรือนแม่
อื
เพื่อนแม่
มเฮือนแม่เนาะ
โดย
เจ้าอยู่กับไผสัตว์เดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่คนเดียว
อืมเอออยู่คนเดียวก็อ่าคือว่าพ่อแม่บ่แพงเจ้าบ่
โดย
อื
อืม
มเป็นอะไรล่ะคือว่าบ่แพงมันเว้าเบิ่งดู
เพิ่น เพิ่นร้ายเพิ่นบ่ให้ไปอยู่นำ
อืม
อืมอ่ะเว้าดังเอ้ยบ่ได้ยิน
<laughs> ทางเอื้อยก็บ่ได้มีไมค์
บ่มีไมค์เนาะ
แม่น
อืมเพิ่นบ่ให้ไปอยู่นำบ่ไปไร่ไป
บางทีก็
โดย
นากะอืมแล้วเจ้าอยู่ในอยู่ในได้สะกินแนวใดสะ
หากิน
อืมไปหารับจ้างสิบ่
หาคนเดียว
โดย
โอ
อื้ ม
ข้าวน้ำเด้สะ
ข้าวน้ำก็บ่มีกิน
บ่มีกิน
อื ม ข้าวน้ำก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ยเนาะแม่พ่อแม่เจ้ามีลูกจักคน
มีเก้าคน
เก้าคน
ว้า
เจ้าเป็นคนที่เท่าไรน้องละ
ที่กลาง
ที่กลาง
โดย
ลูกครึ่งนะจ๊ะ ครึ่งแบบ <laughs> ครึ่งเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่หานี่แหละเนาะ
อื ม
เพราะเลย <laughs> อายบ่
บ่ได้อาย
บ่ได้อายเลย
โดย
สิ้นแล้วบ่
เป็นได้สักคือเว่าคอยแท้
อืม เริ่ม
หือ
บ่เคยบ่เคยเว้าดังเดะ
สิ้นแล้วบ่ อื
โอ
ม
้ แต่ยิ้มอย่างเดียว
โดย
อืม เพิ่นซานกันยังอยู่นำพ่อนำแม่แต่ว่าถามว่าเพิ่นหรือว่าหลายคู่หลายคนเนาะนางเนาะ
โดย
ข้าวน้ำชุมเจ้ากุ้มกินบ่ซะ
บ่กุ้ม
ฮะ
บ่กุ้ม
เออหรือว่าเพิ่นสิเป็นประมาณแบบว่า น้อยเพิ่นจังแพงสิบ่เจ้า
โดย
อืมยังมีน้อยจักคนน้องเจ้า
คนหนึ่ง
ยังคนหนึ่ง
อืม ยังน้อยดีเนาะ
โดย
อืมจะหันก็แต่งงานเบิดแล้วบ่
ยัง
เออบัดนี้ อันเพิ่นเคยตีอยู่บ่
เคย
ไผตี
เอื้อย
อืมเอื้อยตี
โดย
แม่น่ะบ่เคยบ่
แม่ก็เคยคือกัน
อื
แม่ก็เคย
ม
ตีแฮงบ่ตีค่อย
ไม้แส้ใหญ่จนหัก
ไม่แฉให้ ไม่แฉใหญ่จนหัก
อืมเจ้าคือบ่ได้แล่นบ่ลูก
บ่
อืม
อันเอื้อยก็ตีพ่อได้ซะ
พ่อก็บ่เคยตีเลาดอก เว้าซื่อ
เออ
อื ม
ก็ตีคันตีเล็กน้อยบ่ว่าดอกเนาะ
โดย
อืมกินตีแบบว่า จนซ้ำเลยบ่หรือว่า
โดย
เออหลายเทื่อบ่นะ
หลายเทื่ออยู่
เจ้าเฮ็ดผิดหยังอะนะน้องละ
อืม
บ่ได้เฮ็ดผิดหยังเพิ่น อั่น เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกก็ลงหลังเพิ่นก็กลัวเพิ่น แต่เพิ่นนั้นนั่งอยู่เถียง
อื
อืม
ม
เฮ็ดเวียกหลายกว่าเพิ่น
อือ
เอาคือตีซะเนาะ
บ่รู้นำเพิ่นแหล้ว เพิ่นก็เข้าเรือนก็บ่ให้เข้า
เฮือนไผน่ะ
เรือนผู้เป็นชื่อชวนนั่นแหละ
เฮือนเอื้อยบ่
โดย
อืมบ่แม่นเฮือนหลังนี้บ่
อืม
บ่ เรือนก็ตลาด
โอ้ใกล้ตลาดนัดหั้นบ่
อืม
โดย
อืม
อืมอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
โดย
อืม ตอนนี้เพิ่นก็ได้โอ้ลมเว้านำเจ้าอยู่บ่
บ่
บ่ได้เว้านำกันเลย
โดย
อืม
ถือว่าอยู่ไผอยู่มันเลยเนาะ
เจ้าก็
โดย
อืมโดย แต่ปกติคนเฮาแล้วใหญ่ก็บ่ควรตีกันเนาะ
โดย
แม่น
มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจาเนาะเอ้ยน้องกันเด้ นี่เพิ่นบ่ค่อยเว้าบ่บ่เว้าเลย
บ่
ตีโลด
โดย
อืม
อืม บัดนี้ เจ้าบ่ได้เล่นบ่หลังจากเพิ่นตี
บ่
ป๊าโธ่
มีแต่ยืนให้ทั้งอัน เอื้อยเพิ่นตีเลย
โดย
อืม
อืม
บัดหน้าแล่นเด้อ
ถ้าแล่นเพิ่นก็ยัง อั่น บัดมาเทื่อหน้าเขายังตีแรงกว่านี้ ยังตีหนักกว่านี้อีก
อื
อืม
ม
คือเพิ่นยังสิมานำเจ้าอยู่บ่นี่
บ่รู้
อืม
มื้อวานนี้ก็ประมาณสี่โมงเพิ่นส่ำนี้หาก็ไป หากบ่ได้ปากนำ
เออ เพิ่นมาบ่
โดย
อืมแล้วแม่เด้ซะมาอยู่บ่
มา
ทางบ่ได้เว้าคือกัน
โดย
แสดงว่าแม่นี่ฮักลูกบ่เท่ากันเนาะ
โดย
แม่น
อืมทางเจ้าได้แพงแม่อยู่บ่
แพง
เออคนเฮาเนาะซะบ่เนาะ
เอื้อยเด้จ้ะเอื้อยเจ้าแพงอยู่บ่
ฮัก
แพงคือกัน
แต่เพิ่นบ่แพงเฮาเนาะ
อืม
โดย
อืม
จั่งใดก็อดทนเนาะมันบ่แพ้ความดีดอกล่ะ
โดย
ความดีนี่เนาะสาวบัวเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราก็บ่ปล่อยให้เพิ่นตีเราก็แล่นเนาะ
แม่น
โดย
อืมมีแต่ว่าคนเฮาใหญ่แล้วมันก็บ่สมควรสิตีกันดอกเนาะ
โดย
แล้วทางเจ้าก็สิบเจ็ดปีแล้วเด้
เพราะว่าเพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็เป็นผู้สาวแหละเนาะ
โดย
อันตอนอันหาขออนุญาตถามเพิ่นเนาะทางผัวเจ้าอยู่ตะกี้ถูกต้องกันอยู่บ่
บ่เคยถูกต้องเลย
อันกับลูกกับผัวผัวเจ้ากับแม่เฒ่าแม่นายสินะตะกี้ก่อนสิเลิกลานะ
แล้วเพิ่นก็อยู่กันแต่กี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังกันซะม้อยอยู่ บ่ได้ปากบ่ได้ร้ายกัน
พ่อแม่นบ่
โดย
กับเอื้อยน้องอะเนาะ
อืม
โดย
อืมเป็นจั่งใดคือว่าเลิกกับผัวคือว่าหนักอิหยังแท้
ญ้อนเพิ่นตบเพิ่นตีนี่แหละ
ตบตี
โดย
ไผตบตีนะ
ผัว
ผัว
อืม
ตาสงสารเนาะผัวก็ตีมาแม่ก็ตีอีกเอื้อยก็ตีอีกเนาะ
โดยโดย
ชีวิตน้องแอนนาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าเฮ็ดผิดหยังนะผัวเจ้าคือตี
ญ้อนเพิ่นอยากนอนนำนี่แหละ
เพิ่นอยากนอนนำ
โดย
เจ้าบ่ให้เพิ่นนอนนำบ่
โดย
อ้าวว่าเพิ่นเป็นผัวเป็นเมียแล้วก็ต้องยอมแล้วว่าล่ะว่าเพิ่นแต่งอยู่บ่แม่นบ่
แต่งเพิ่นก็อยากได้เทื่อดำเทื่อได้คุมื้อทุกวันเลยหั้นนะ
อืมทุกวัน
อืม ทุกวัน
โดย
บ่ดีบ่
โดย
เพิ่นอยากนอนนำหลายเทื่อหลายที่
โดย
ทางเจ้าล่ะบ่ยอม
อืม
โดย
เออจักเทื่อเอ้ยขออนุญาตถามแม่ยิงคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อ
สาม มื้อก็สามเทื่อ คืนสามเทื่อ
อืม
พาพี่น้องสามเทื่อพู้
กลาง
โดย
กลางคืนบ่หรือว่ากลางเว็น
โดยก็ กลางวันก็เฮ็ดมันออกมันส่ำนี้ก็เป็นกางมุ้งนอน
พาทุพี่น้องโพดโพเนาะเว้าได้ก็ได้ว่า
อืม โดยโดยอา
สัมพอน้องเพิ่นจังอดทนบ่ได้เนาะตั้งแต่เกิดมา
แม่น
มีเคยอยู่บ่ชาบัว
บ่ฮู้นำเจ้าแล้วอันนี้
อื้
อา
อคือบ่เคยเห็นน่ะนะเราบ่เคยได้ยินหั้นนะ
เนาะ แม่โอ้โดยโดยแม่นแม่น
ก็บ่แม่นถามสาวบัวได้พี่น้องก็คือว่าเราบ่เคยได้ยินเนาะอ่าแบบแบบ
แม่น
เหตุการณ์ที่แบบนี้หั้นนะแบบลูกผัวฮักแพงกันก็
อืม
บ่มีดอกเนาะสิเป็นแบบนี้แบบนี้คือคล้ายๆว่าสู้สาวเนาะ
แม่น
สิไปรับไปนอนใส่ก็ได้หั้นนะแต่ว่าทางอ่าน้องเพิ่นนี่ว่าตอนกลางเว้นซำนี้ก็กลางมุ้งแล้วเนาะ
โดย
โอ
พ่อ้แม่บ่เห็นบ่ซั่น
เห็น
อืมเพิ่นก็อยู่เรือนนำนี่บ่
อืมบ่อายบ่
โดย ลางเทื่อก็นอนนา
อืม เพิ่นนอนนาก็
โดย
อืม
ไคดอกคันเพิ่นนอนนาเนาะ
เพิ่นพาเพิ่นมานอนเรือน
อืม
อืมเพราะว่ารู้ตัวว่าผัวเราเป็นแนวนี้แล้วแม่นบ่
โดย
เจ้าก็ยังทนได้ฮอดสามเดือนเนาะ
อืม
โดย
ข้อยสามมื้อซะข้อยหนี
แต่เพิ่นร้ายกับพ่อแม่ก็เพิ่นร้ายก็แม่บ่ให้ปากก็อด
อื
อดไว้จน
อืม
ม
ฮอดก็บ่ปากบ่ติง มีแต่แม่เว้า มีแต่แม่สั่งสอนเอา
อืม
อืมมาอดเอา
อืม
ซำคืออ่าล่ามเทื่อนี่เจ้าก็นั่นอยู่เนาะน้องหลาเนาะ
อื ม
โดย
แต่นี่แบบอืมหลายเกินไปเจ้าก็
บ่ไหว
บ่ไหวบ่
โดย
อืม
อืมทางน้องเพิ่นก็บ่เคยมีผัวเด้แต่กี้แม่นบ่
โดย
แต่ทางผู้ชายเคยมีเมียบ่ล่ะ
เคย
โอ
อื้ มถือว่ามาเจอทางน้องเพิ่นหรือว่ายังผู้สาวขึ้นใหม่แน่
แม่นๆสาวขึ้นใหม่แน่เนาะ
แม่น
อืมฮักแพงกันเออหอมแก้มหยังก็พอว่าเด้อเฮ้ยเป็นแบบนี้ก็รับบ่ได้เนาะนะ
โดย
อื
อืมแล้วได้ไผเสียค่าดองให้
ม
เราเสียให้
โอ
อื้
เจ้าเสียให้
ม
โดย
เจ้าก็ยังคิดฮอดยังมักเพิ่นอยู่บ่เดียวนี่
บ่
โอ
อื้ มบ่มีแล้วเนาะ
โดย
บ่มีในชีวิตได้ซะบ่เอ้ยมันเกินไปเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
อืมก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็เห็นอกเห็นใจอยู่ดอกเนาะสาวบัวเนาะก็คือแบบ
ๆแม่นแม่น
มีผัวก็เตะตีบ่ได้ใจเพิ่นแม่นบ่
แม่น
บัดมาทั้งพ่อทั้งแม่พี่แบบอ่าบ่แม่นพ่อซะพ่อบ่เคยตีเนาะ
โดย
เอื้อยกับแม่ก็มีตีว่าซั่นเนาะแต่ก็บ่ดุดอกว่าล่ะ
โดย ก็ ก็ตีดุอยู่
ตีดุอยู่
เอื้อยกับแม่ได้
โดย
อืม
อืม
อืมทางเจ้าก็บ่ได้บ่มีผู้เพิ่งบ่มีที่เพิ่งบ่
โดย
ก็อยู่นำหั้นได้คันเพิ่นตีแล้วก็
โดย
เออเจ้าบ่ได้คิดอยากไปทำงานไทยงานหยังแบบอยากได้ดีซั้นซี้บ่ลูกล่ะ
อยากไป
อืมถ้ามีคนมาอุปถัมภ์อยากเอาไปไทยไปหยังไปอยู่ในเฮ็ดเวียกเฮ็ดการนี่ไปเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าอยู่อยู่นำแม่ก็เพิ่นบ่แพงเนาะ
โดย
แม่น
เอื้อยก็บ่แพง
ถ้าว่าทางน้องเพิ่นเนาะไปทำงานหรือว่ามีเงินเก็บแหน่บางทีเพิ่นอาจจะแพงเนาะ
แม่น
เพราะว่าเรามีเงินเด้
แม่นแม่นต้องลองเบิ่งเนาะ
แม่นแม่น
บ่ลองบ่รู้เนาะสาวบัว
แม่น
ก็คือเห็นเจ้าเห็นเป็นแนวใดสาแม่เจ้า
ก็เห็นก็ได้มีแต่ตีก็มีแต่ร้าย
อื
อื
ม
ม
บัดเอื้อยทางนั้นเพิ่นก็ฮ้ายอยู่บ่
ร้ายคือกัน
อันแม่นะ
บ่อันแม่แม่ฮ้ายเอื้อยเจ้าอยู่บ่
บ่เคยร้าย
บ่เคยฮ้ายฮ้ายแต่เจ้า
อืม
โดย
อืม
หักลูกบ่เท่ากันเนาะอืม
แม่น
อืม
ถ้าว่าเจ้าเจ้ามีบัตรมีใบบ่
บ่มี
บ่มีเนาะถ้าว่า
โดย
ทางน้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางทางไทยเนาะ
ก็ต้องใช้พาสปอร์ตเนาะ
เป็นเป็นใจน้องละหาเงินแล้วก็เก็บ
โดย
อืม
เนาะ
โดย
แม่บ่แพงเฮายิ่งหาเงินเก็บออมไว้
แม่นมันเป็นบทเรียนชีวิต
โดย
แม่น
เจ้าเนาะ
เฮามีเงินเพิ่นอาจจะแพงเฮา
โดย
เพิ่นชังก็อย่าเฮาก็แพงเพิ่นหั้นแหละ
เฮาเออเพิ่น แม่นเฮาบ่ต้องสั่งเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่เฮาเด้
แม่น เจ้าคิดอยู่บ่
โดย
อืมบ่ต้องไปตอบโต้เพิ่นเนาะ
อืม
โดย
แม่น
มีแต่ว่าถ้าเพิ่นสิตีอีกอะมีแต่ว่าแล่น หนีว่าซั่นซะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ
เฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ
เป็นผู้สาวแล้วก็บ่อยากให้อ่าทางแม่เพิ่นตีปานใด
โดย
อืมโดย
ก็สิขอถามเจ้าเนาะ
โดย
ก็ ยังคิดแบบอยากมีใหม่อยู่บ่
บ่
อื
อื
ม
มบ่คิดเนาะ
โดย
เป็นแนวใดคือว่าได้ผัวเดียวบัดว่า ย้านเป็นคือเก่าบ่
โดย
อื
โอ้คือคือสิบ่มีดอกน้องหลาย
ม
เนาะ
แต่ละคนบ่คือกันเนาะ
แม่น
แม่น เจ้าบ่ต้องคิดแบบรวมใส่กัน
แม่นมันบ่รวม
บางคนอาจจะบ่คือกันก็มี
ฮักแพงกันบ่จำเป็นต้องอ่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่น
มีแต่ซอยสร้างสา
อืม
สร้างครอบสร้างครัวเนาะ
ถือว่ามีผัวคนแรกก็ เฮ็ดให้น้องอ่าบ่อยากมีอีกเด้นี่
แม่น
โดย
เนาะ
โดย
อื
อืม
ม
จั่งใดก็
เอาบ่อันมักบ่ฝรั่งคัน
บ่
บ่หยอกน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
น้องเว้า ภาษาฝรั่งยังบ่เป็นเนาะ
เว้าบ่เป็นบ่
อืม
สิโบสิเบไปได้ละเนาะ <laughs> ว่าให้เพิ่นคลายเครียดก่อนพี่น้องเลยเนาะอืม
อืม
ก็มีแต่ว่าทางน้องเพิ่นยังบ่ได้คบเนื้อคู่ดอกเนาะแต่โทรศัพท์ก็มีอยู่บ่
แม่น
บ่มี
อื
บ่มีเลย
ม อยากได้อยู่บ่
อยากได้
อยากไล่
อืมอยากได้มาเฮ็ดหยังผู้บ่าวก็บ่อยากคบบัด
เอาไปคุย
โอ
มาไว้คุย
้คุยอยู่เนาะ
โดย
อื
อืมแต่ว่าเบิ่งกันไปก่อนเนาะจะหมดคบเนาะ
ม
โดย
อืมก็ยังบ่คิดดอกน้องเอ้ยเนาะมีแต่หาเงินหาทอง
แม่นเพราะว่า
สักวันเราต้องได้ดีเนาะ
อายุของน้องก็ถือว่ายังสิบเจ็ดปีก็ถือว่ายังน้อยอยู่
แม่นแม่นแม่นบ่คิด
แม่นต้องหาเงินเก็บเงินก่อน
คือ
โดย
กลับมา
คือตอนนั้นได้จ้ะลูกตอนนั้นไผจะให้แต่งงานหรือว่าเจ้ามักกันเองบ่
ตอนนั้นน่ะเลามาลิ้นนำอ้ายแล้วมัก
โอ
อืมเจ้ามักเพิ่นบ่
้
มักคือกัน
มักคือกันทั้งอ้ายเพิ่นก็มักเจ้า
อืม
โดย
เจ้าก็มักอ้ายเพิ่น
โดย
อืม
ต่างคนทางนี้บัดยังน้อยอืมต่างคนต่างมัก
ต่างมัก แม่น
บัดพอฮู้แล้ว บ่มักแล้วเพิ่นตีเนาะ
เพิ่นตี
อืมเจ้าได้เสียค่าดองคืนให้เพิ่นเท่าใดค่าดองอะลูก
โดย เงินถ้าเพิ่นยื่นล้านหนึ่งก็ส่งล้านหนึ่ง
อื
อื
ม
ม ดีแต่ว่าเพิ่นยืนบ่หลายเนาะ
โดย
อืมโดยโดย มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ยังแต่ตอนแลง
โดย
อืมได้หยังแหน่กินน้องละรอบแลงนี่
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
โดย
อืม เจ้าบ่ได้ไปหาหยังบ่มื้อนี้
บ่
อืม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
มีบ่ข้าวสารเดี๋ยวนี้นะ
บ่มี
บ่มี
อื
โดย
ม ข้าวสารก็บ่มีสังก็บ่มีพี่น้องกินหยัง
ปกติเจ้าไปกินอยู่ไสซะน้องล่ะ
กินอยู่นำป้า
กินนำป้า
โอ้เพิ่นบ่เฮือนข้างเพิ่นบ่
โดย โดย
อืมเฮือนใกล้กัน
อืมเฮือนเพิ่นใกล้กันเนาะพี่น้อง
โอ้พุ่น
โดยโดย
เฮือนหลังนั้นเนาะ
อืม
อืม
อาศัยเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้านอนกับไผซะน้องล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
โดย
เพิ่นบ่ได้ฮ้ายบ่มานอนเฮือนเพิ่นซั้นซี้
บ่
พอเพิ่นไปอยู่นำลูกสาวเพิ่นผู้นั้นเนาะ
อืม
โดย
อืม
แต่ก่อนเจ้าไปอยู่นำเอื้อยเจ้าพู้นบ่อันเพิ่นตีอะ
โดย
อืมคิดว่าสร้างเรือนใหม่แล้วคิดว่าแบบเราสิไปอยู่นำกันได้บ่
โดย
ก็คือเฮือนเอื้อยล่ะว่าล่ะ
อืม
โดย
อืม
เรือนเอื้อยแต่น้องก็ว่าคิดว่าเนาะเป็นน้องกับเอื้อยคิดว่าสิอยู่นำกันได้หั้นแหละ
อืมอยู่กันได้พ่อแม่ยังไปเนาะ
โดย
แต่มันบ่เป็นบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
อืมก็มีแต่ทางเจ้าตั้งใจเนาะหาเงินหาทองคันว่าได้ไปหั้นนะ
อืม แม่น สำได้ไปฝั่ง
โดย
มาเฮ็ดเรือนเราเองเนาะ
ไทยเนาะ แม่น
เลยมามื้อนี้ก็บ่มีของต้อนของฝากก็ซั่นกะ
เอาเงินนี่แหละเนาะให้ทางน้องเพิ่น
เงินให้เจ้าลูกหล่ะ โดย
น้ำใจเด็กๆน้อยๆเด้อน้องล่ะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะจิตน้ำใจ
โดย ใครดอกน้องเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้
แม่นดีใจบ่ทางพวกเอื้อยมาสัมภาษณ์นี่
โดย
อืมมาหลายคนบ่มื้อนี้กะ
ดีใจเนาะ
มาหลายอยู่
อื
อืม
มใช่คือว่าบ่สบายบ่ป้าบ่ไข้แน่บ่
โดย ไคแหน่แล้ว
เป็นไข้บ่
โอ้
โดย
อื
อืม
มซื้อยากินซะเนาะ
โดย
แม่น
อืมถามเรื่องราวกะใจตุนเนาะสาวบัวเนาะ
แม่น
อืมมีแต่ว่าสิคบไผแต่มื้อหน้าหั้นนะก็เบิ่งก่อนเนาะ
โดย
แม่น
อันนี้เพิ่นปึ๊บปั๊บแล้วบ่
โดย
จีบจักมื้อก็กับผัวน่ะเล่นกันน่ะ
ประมาณสองสาม สองสามเดือนนี้
สองสามเดือน
โอ้ได้สองสามเดือนอยู่
โดย
ปะห่างกันก็สามเดือนบ่
โดย
รวมรวมกะหกเดือนบ่อันคบกันมาเนาะ
อืม หกเดือน
โดย
อืมโดยโดยก็จะก็สิว่าจั่งใดกับน้องเพิ่นเนาะทางเฮาก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะสาวบัวเนาะ
แม่น
ก็ได้เห็นในช่องอ่าน้องพามีสาวลำพรเพิ่นพี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหลายหลายช่องอยู่ดอกมื้อนี้เนาะนาง
โดย
อืมทางเฮาก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นก็ได้ถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โอ้ยเนาะสาวบัวเนาะเขาเห็นใจเพิ่นบ่
ก็สงสารน้องอยู่
สงสารน้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อาศัยอ่าแม่ก็แม่ตีเนาะ
แม่นอาศัย
เอื้อยก็
เอื้อยตี
โดนเอื้อยตี
อืมนับคู่อยู่บ่ตี
โดย
มีผัวก็ผัวตี
คุมื้อ
คู่มือตีอะ
โดย
อื
อื
ม
ม
เป็นจั่งใดน้องหล่าแบบว่าเจ้าเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นแบบผิดใจแหน่
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่เพิ่นก็อยากตี
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ตี
โดย
เว้าบ่มีเหตุผลเลยนี่
แม่นอยู่บ่
โดย
ป้าคือต้องคนเรามันต้องมีเหตุผลนะล่ะจั่งสิตีกัน
แม่น
บ่มีหยังมันก็ตีคุมื้อ แต่ แต่ลูกบ่มีหยังลูกยังตีลูก
อื
ลูกเพิ่นน่ะบ่
ม
โดย
ลูกเพิ่นก็ถูกตีคือกัน
โดย แต่ผู้น้อยยังถูกตี
โอ้
อืม
เนาะ อันเอื้อยหั้นเนาะ
ยัน
โดย
ยันผู้น้อยเพิ่นดื้อเด้แต่เจ้านี่ใหญ่
ตีฟ้าก็ยังตี ลูกผู้ลูกสาวเดียวเพิ่นน่ะก็ตีคุมื้อ
อืม
อื
อ้าวเฮ็ดผิดหยังเด้บัดนี้
ม
อือ ก็ตีเพิ่น ถ้าอยากตีก็ตีเบิดคุคน
อื
โอ้ถ้าตีน้าสาวนี่แม่นเฮ็ดเบิดโลด
ม
โดย
ปะโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะนางเนาะ อื
โดย
ม
อืม
โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังซะเนาะมีแต่ว่าเรามาอยู่พี่พยายามบ่ให้เพิ่นตีแล้วเฮ้ยเนาะ
โดย
ตีหลายเทื่อหลายทีก็เจ็บปวดแล้วเนาะชาวบัวคนเราร่างกายมันก็อ่าทรุดโทรมแล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย
อืมเอาเป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อบ่ต้องให้เพิ่นตีมื้อหน้าเนาะสาวบัวเนาะ
โดย
แม่นแม่น
ตั้งใจไปหาเงินหาทองเนาะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยอ่ะทางเราก็สิได้เมื่อบ่บัด
สิได้เมื่อและค่ำแล้วเนาะ
ค่ำแล้วเนาะล่ะให้เอื้อยเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
แวะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่น <laughs> โดยโดย
แม่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สงสารอยู่เนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
แม่น
โดย
อ่ะสบายดีล่ะ
โดยอ่ะสบายดีโดยเนาะ
สบายดี
โดย
กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮากะได้มาพังหรือว่าจากปากของน้องแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะน่าสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะกะทั้งน้องเพิ่นกะอยู่นำแม่หรือว่าอยู่นำเอื้อยกะเพิ่นกะตีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทั้งแม่บ่แพงหรือว่าแพงลูกบ่เท่ากันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมีผัวกะหรือว่าผัวตีแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพราะว่าทางน้องก็เป็นผู้สาวแน่เนาะเป็นผู้สาวหรือว่าอายุอ่าถือว่ายังน้อยอ่าพอน้องบ่ให้นอนนำก็โดนผัวตีก็บ่ตีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องก็ถือว่ายังบ่เคยหรือว่าอ่าอายุเพิ่นยังน้อยแน่เนาะก็ยังบ่ฮู้อ่าประสบการณ์หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างแน่เนาะก็น่าสงสารทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาเจอแบบนี้เนาะแถมยังอ่าพ่อแม่ก็บ่แพงแน่เนาะเอื้อยก็มีแต่ตีน้องเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะก็ตอนนี้ก็ข้าวกินเพิ่นก็ถือว่าข้าวเบิดแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้กับน้องเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สาวบัวกับเพิ่นนี่ก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่แต่ก็อ่าอยู่คนละมุมเนาะหรือว่าคนละมุมคนละอ่าละบอนเพราะว่าทางบ้านสาวบัวนี่ก็เป็นอ่าหมู่บ้านใหญ่แน่ก็อาจอ่าบ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะสาวบัวก็เพิ่งมาฮู้อ่าในคลิปอ่าน้องพามีเพิ่นก็มื้อนี้ก็เลยเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะมาสัมภาษณ์จากปากน้องเพิ่นนี่แหละเนาะอ่ะก็สงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังไรก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโดย